สอนเทคนิคในการรักษากระดูกทับเส้นหลังนะครับกระดูกสันหลังเรามีสาสิบหกข้อนะครับมีหมอกระดูกคอยลองไว้นะครับรองกระดูกให้ไมาชนกันพอทำงานหนักๆเข้าหมอรองกระดูกจะเปี้ยวครับมันจะมาชนกันงี้ครับทับเส้นประสาทแล้วทําให้ปวดหลังนะครับแล้วก็ปวดในเป้าพ้นนะครับชาลงขาเลยครับอาการสังเกตง่ายๆครับเราจะปวดในเป้าพ้นแล้วชาลงขาสังเกตนะครับวิธีนี้จะช่วยรักษาให้หายขาดนะครับ สำหรับคนที่ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าให้ไปผ่าตัดได้เลยอ่ะก็อไม่ต้องไปครับใช้วิธีหัวมหายแน่นอนครับเวีง่ายๆครับเอามือตรงๆครับดึงออกไปอย่างนี้ครับใ้มือให้ตรงนะครับแล้วเอามือฝ่ามือเนี่ยครับไว้ที่ห้ามขาเราเนี้ยทั้งสองข้างนี้นะครับอย่างนี้นครับจากนั้นก็ดันแขนออกไปครับอ้าขาให้กว้างนิดหน่อยนะครับดันแขนออกไปนะครับให้แขนตึงติดลำตัวนะครับให้แขนตึงติดลำตัวนะครับตัวครับกุ้มไปครับ เอาไว้ที่งามขาครับแล้วแขนตึงติดลําตัวนะครับพอแขนตึงติดลําตัวปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันตึงมาหมดเลยครับทั้งหลังนะครับเป็นการงัดกระดูกออกนะครับสังเกตนะครับผมจะติดลําตัวเห็นไหมครับแล้วก็ทําการโยกครับไม่ต้องเกร็งตัวนะครับไม่ต้องกั้นลมหายใจมันจะเจ็บหน่อยนะครับเจ็บตรงคนนะครับนี่นะครับหนึ่งสองสามนี่ครับได่ไปครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่นครับแรงๆนะครับอย่าลืมนะครับ ติดกับตัวตรงนี้นะครับเห็นไหมครับแขนดันออกไปครับยกไต่ขึ้นให้มันดันนะครับเป็นการงัดกระดูกออกนะครับเพราะเราทําอย่างเงี้ยมันจะตึงนะครับแล้วเราจะถ้าวันไหนเราทําแล้วเราได้ยินเสียงดังรึ่บกระดูกมันจะลั่นออกจากกันครับึกทําให้หมอรองกระดูกกลับเข้ามาที่เดิมครับหายขาดเลยครับไม่ต้องไปหาหมอเลยครับใช้วิธีนี้นะครับเป็นการช่วยรักษากระดูกทับเส้นครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาครับ0 8 9ย์1 8 7 2 1นครับผมช่วยได้นะครับเพราะผมนี่กระดูกสันหลังพดเป็นตัวเอสเลยครับหมอให้ไปผ่าทิ่โลกแล้วนะครับฝังเข็มมาเกือบ20ครั้งก็ไม่หายนะครับมาได้วิชานี้ครับทําไปประมาณเดือน2เดือนนะครับหายขาดนะครับไม่เจ็บแล้วก็เดินได้ครับก็ได้ผมเดินไม่ได้ครับขาลีบไปข้างเลยเพราะเลื่อนไม่เดินนะครับตอนนี้ก็สบายครับออกกำลังกายได้แข็งแรงเหมือนเดิมวิ่งได้แล้วครับแต่ก่อนวิ่งไม่ได้นะครับ3เดือนนอนสม ก็ขอฝากไว้ด้วยครับแชร์ต,ต่อไปนะครับได้บุญครับเพราะว่าไม่เสียตังค์นะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับตอ,อนน,ออน,าอาน,นี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวยนนี้ครับ